สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้เราก็มาเริ่มมังงะเรื่องใหม่กันนะครับนั่นก็คือชื่อเรื่องว่าฝันดีนะปุนปุนและมังงะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น้องๆเนี่ยขอมาด้วยนะครับแต่ขอมานานแล้วและก็ยังไม่ถึงคิวสักทีนะครับที่ผมยังไม่ทำให้ก็คือมันต้องรอคิวอะนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆนะครับแต่วันนี้มาถึงคิวของปุนปุนแล้วนะครับก็มาดูกันว่ามังงะเรื่องนี้มันจะมีความเป็นยังไงบ้างในเรื่องนะครับจะมีความน่ารักมีความ dark หรือมีความอะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าหน้าปกมันดูน่ารักมากแต่ว่าเนื้อหาจากด้านในเพื่อนๆเชื่อผมเถอะว่ามันน่ะไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าใครพร้อมแล้วนะฮะผมจะพาเพื่อนๆน้องๆไปซึมซับกับมังงะเรื่องนี้กันเลยตอนที่หนึ่งปุนปุนรู้จักกับมิโยะที่เป็นไอดอลประจำชั้นเนื่องจากเมื่อหนึ่งปีก่อนและนับจากนั้นมาเขาก็ชอบเธอแต่แล้ววันหนึ่งเธอก็ย้ายโรงเรียนไปนั่นทำให้วันจันทร์ของปุนปุนเป็นอะไรที่โคตรน่าเบื่อซึ่งในเช้าวันนั้นเพื่อนๆของปุนปุนก็สอนให้เขาได้รู้คำว่าเซ็กน่ะคืออะไรไม่นานจากนั้นโมริครูสอนก็เข้ามาพร้อมกับแนะนำเพื่อนใหม่ให้รู้จักเป็นผู้หญิงที่มีชื่อว่าไอโกะและเมื่อปุนปุนได้เห็นเธอก็รู้สึกว่าเจอกับรักแรกพบหลังจากที่เธอแนะนำตัวเสร็จโมริก็ให้นักเรียนเขียนเรียงความเรื่องความฝันของตัวเองหลังเลิกเรียนปุนปุนก็แอบตามไอโกะกลับบ้านแต่สุดท้ายก็ถูกจับได้จนเธอชวนเขากลับบ้านพร้อมกันโดยระหว่างทางเธอได้เล่าให้เขาฟังว่าเธอตัดสินใจว่าเธอจะเป็นดารานักร้องหรือไม่ก็นางแบบเพราะอีกไม่กี่ปีข้างหน้าน้ำมันจะหมดไปธรรมชาติจะถูกทำลายแล้วโลกก็จะกลายเป็นดาวที่มนุษย์อาศัยอยู่ไม่ได้พวกพ่อของเธอกำลังหาทางทำอะไรสักอย่างเพื่อจะให้มีชีวิตรอดต่อไปเธอตัดสินใจว่าช่วงอายุสิบกว่าปีจะทำสิ่งที่อยากทำแล้วก็เก็บเงินให้ได้มากๆพอถึงช่วงอายุยี่สิบก็จะใช้เงินให้หมดใช้เวลาไม่นานพวกเขาก็เดินมาถึงบ้านของไอโกะและก็ได้แยกย้ายไปในขณะที่ปุนปุนกำลังกลับบ้านเขาก็คิดว่าเมื่อโตขึ้นเขาจะเป็นผู้ใหญ่แบบไหนและเพราะว่ามัวแต่คิดแบบนั้นเขาก็หลงทางจนเกือบกลับบ้านไม่ถูกปุนปุนกลับมาถึงบ้านแล้วก็เห็นว่าพ่อกำลังดูเบสบอลอยู่จริงๆแล้วเขามีความฝันว่าอยากจะเป็นนักเบสบอลนั่นก็เพราะว่าพ่อของเขามักจะอารมณ์ดีเวลาที่ได้ดูแต่เขาก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่เขาอยากทำจริงๆหรือเปล่าหลังจากดูถ่ายทอดสดไปไม่นานพ่อของเขาก็ทะเลาะกับแม่อีกแล้วซึ่งปุนปุนก็ชินกับการเปิดศึกแบบนี้เขาเดินกลับขึ้นไปบนห้องแล้วก็ได้อธิษฐานกับพระเจ้าเขามักจะสวดมนต์ว่าพระเจ้าครับพระเจ้าทิงเกอร์ฮอยเพื่อเรียกพระเจ้าออกมาเพราะว่านายูเอจิเคยบอกเอาไว้แบบนั้นและหลังจากที่ท่องไปไม่นานพระเจ้าก็โผล่มาเขาก็เลยเล่าเรื่องในใจให้กับพระเจ้าฟังและตอนนั้นพ่อของเขาก็เปิดประตูเข้ามาในห้องพร้อมกับนำกล้องดูดาวมาให้เขาจากนั้นก็ชวนเขาไปยืนที่ระเบียงและก็บอกว่าผู้ชายต้องมองหาอะไรที่มันยิ่งใหญ่เพราะถึงแม้จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตแต่มันก็ดูดีและก็เป็นความฝันที่ออกแนวผจญภัยและนั่นทำให้เขาเกิดความคิดว่าเขาอยากจะเป็นคนทำวิจัยด้านอวกาศนั่นก็เพื่อต้องการทำให้มนุษย์ย้ายไปอยู่ที่อวกาศได้ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นบางทีไอโกะอาจจะชอบเขาก็ได้เช้าวันต่อมาปุนปุนก็เตรียมตัวไปโรงเรียนตามปกติแต่เมื่อเขาเดินไปชั้นล่างเขาก็พบกับข้าวของที่กระจัดกระจายพร้อมกับร่างของแม่เขาที่นอนอยู่บนพื้น ซึ่งพ่อก็ได้บอกว่ามีขโมยขึ้นบ้าน ตอนที่สองสุดท้ายแล้ววันนั้นปุนปุนก็ไม่ได้ไปโรงเรียน เพราะว่าตำรวจเอาแต่สอบปากคำเรื่องของพ่อซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเกือบค่ำซึ่งคนที่มารับเขากลับบ้านก็คือนายุอิจิผู้ที่เป็นน้องชายของแม่ โดยระหว่างทางก็ได้บอกกับเขาว่าแม่ของเขาปลอดภัยแล้ว แต่ว่ายังคงต้องนอนโรงพยาบาลต่อ และเขาก็จะมาอยู่เป็นเพื่อนกับปุนปุนที่บ้าน เมื่อกลับไปเห็นสภาพบ้านปุนปุนก็มีใบหน้าที่เศร้าหมอง ยูอิจิก็เลยชวนปุนปุนเล่นก่อนจะเก็บกวาดบ้าน วันต่อมาปุนปุนก็ไปโรงเรียนตามปกติ เพื่อนของเขาทุกคนต่างก็เข้ามาทักทายเหมือนเคย ส่วนไอโกะก็กลายเป็นดาวประจำห้องตามที่คิดไว้ เมื่อถึงเวลาเรียนโมริก็เข้ามาในห้อง แล้วก็ถามหาการบ้านเรียงความของปุนปุน ซึ่งนั่นทำให้เขารู้สึกกังวลเล็กน้อย โมริคิดเองว่าปุนปุนนั้นยังไม่ทำการบ้านมา เลยร้องไห้และก็โวยวาย พร้อมกับเอาแต่บ่นพึมพำว่าใครก็ต่างมีปัญหากันทั้งนั้น แค่ทำการบ้านมันจะตายหรือไง เพื่อนของปุนปุนก็เลยพูดขึ้นมาว่าปุนปุนเขียนเรียงความมาแล้วณห้องผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการได้ชวนครูใหญ่ไปเล่นซ่อนหาด้วยกัน เมื่อตกลงกันได้การเล่นซ่อนหาก็เริ่มขึ้น ที่ห้องเรียนปุนปุนออกไปยืนหน้าห้อง เพื่อจะอ่านเรียงความให้กับเพื่อนๆฟัง แต่เขาก็กังวลว่าถ้าเกิดมีใครในชั้นเรียนบอกว่าความฝันของเขาน่ะไม่มีทางเป็นไปได้หรอก แล้วก็หัวเราะเยาะเขาคงรู้สึกแย่ ซึ่งนั่นก็รวมถึงไอโกะด้วย สุดท้ายเขาก็เลยโกหกว่าความฝันของเขาก็คือการเป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดา ซึ่งเมื่ออ่านจบปุนปุนก็วิ่งออกมาจากห้อง เขาวิ่งไปซ่อนตัวในห้องเก็บอุปกรณ์กีฬา ซึ่งครูใหญ่เองก็แอบอยู่ที่นั่นเช่นกัน หลังจากจบคาบเรียน เพื่อนๆต่างก็พูดคุยกันว่าปุนปุนมีท่าทีแปลกไป นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าพ่อของเขาถูกจับอยู่ในโรงพัก และก็เป็นผู้ต้องสงสัยในคดีทำร้ายร่างกาย ด้านของไอโกะก็เดินเข้ามาในโรงยิม และก็ได้เห็นเรียงความของปุนปุนทิ้งเอาไว้ เธอก็เลยหยิบขึ้นมาแล้วก็อ่านมันทั้งหมด ตอนที่สามผู้อำนวยการเดินตามหาครูใหญ่ และเมื่อเห็นว่าเกิดความวุ่นวายขึ้น ก็เลยถามกับครูโมริไปว่าเกิดอะไรขึ้น โมริก็เลยบอกว่ามีเด็กวิ่งหายไปจากห้องเรียน ด้านของปุนปุนก็ยังคงครุ่นคิดอย่างใจเย็นว่า บางทีการอพยพมนุษย์ไปอยู่ดาวอังคารอาจจะเป็นเรื่องที่เกินความสามารถของเขา เขาเริ่มไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยอยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือเปล่า แต่ก่อนที่จะคิดไปมากกว่านั้น ไอโกะก็เข้ามาในห้องพร้อมกับถามเขาว่าทำไมถึงเลือกจะโกหก ทั้งๆที่การเป็นนักวิทยาศาสตร์นั้นเท่จะตาย ถ้ากลัวคนอื่นล้อแล้วก็ก็ไม่ต้องสนใจ พร้อมกับที่เธอจับมือเขาและก็เดินออกไปด้วยกัน ซึ่งในตอนนั้นเขาก็รู้สึกว่ามือของเธอทั้งนุ่มและก็อุ่น และเขาก็ไม่อยากจะปล่อยมือนี้เลย ซึ่งภาพนั้นเทพของปุนปุนก็มองดูด้วยรอยยิ้ม ในระหว่างที่ปุนปุนกำลังเดินตามไอโกะอยู่นั่น ในหัวของเขาก็มีความคิดหนึ่งวิ่งผ่านมา ก็เลยบอกเธอไปว่า แม้เขาจะช่วยทุกคนให้รอดพ้นจากการสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ไม่ได้ แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะเป็นคนปกป้องเธอ เมื่อได้ฟังแบบนั้นไอโกะก็เลยหันกลับไปถามว่าทำไมถึงตั้งใจแบบนั้น ปุนปุนก็เลยบอกไปว่าเพราะเขาชอบเธอ เมื่อได้ฟังแบบนั้นเธอก็ยิ้ม แล้วก็จุ๊บเขาไปหนึ่งครั้งก่อนจะวิ่งออกไป ทิ้งให้เขายืนอยู่เพียงลำพังด้วยหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ ปุนปุนกลับเข้ามาในห้องเรียนอีกครั้ง แต่เขากลับไม่มีสมาธิในการเรียนเลย ภายในใจเขาล่องลอยแล้วก็รู้สึกว่าไอโกะอาจจะเป็นคู่แท้ที่ฟ้าส่งมาก็ได้ และตอนนั้นเพื่อนของเขาก็เขียนอะไรบางอย่างลงในหนังสือ และก็ส่งมันให้กับเขาดู ซึ่งในนั้นเขียนไว้ว่ามีการนัดดูหนังโป๊ที่บ้านชิมิในวันอาทิตย์นี้ อีกทางด้านหนึ่งยูจิกำลังร่ำลาโมริและก็ผู้อำนวยการหลังจากพูดคุยกันเสร็จ ซึ่งเขาก็ได้บอกกับโมริว่าช่วยดูแลปุนปุนหลังจากนี้ให้ด้วย ตอนที่สี่วันนี้เป็นวันหยุดที่แสนสนุกสนานยูจิก็เลยขอให้ปุนปุนช่วยแกะของของเขาที่ขนมาที่บ้านเพราะเขาได้ปรึกษากับแม่ของปุนปุนแล้วว่าจะมาอยู่ที่นี่สักพักและจากนั้นทั้งสองก็ขึ้นรถเมล์ไปยังโรงพยาบาลแต่เมื่อไปถึงแม่ของปุนปุนกลับไม่พูดอะไรออกมาเลยหมอก็เลยบอกกับปุนปุนและก็ยูจิว่าแผลที่หน้าผากของปุนยามะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วก็ไม่เจออาการผิดปกติทางสมองหมอยังบอกอีกว่าปุญญามะดูแข็งแรงมากหลังจากคุยกับหมอเสร็จทั้งสองก็เดินกลับบ้านที่แท้ปุนปุนไม่ค่อยรักแม่เท่าไหร่เพราะชอบบ่นจู้จี้และเขาก็คิดว่าถ้าแม่ยังไม่กลับบ้านก็คงดีหลังจากนั้นสองคนก็แวะมาที่ร้านราเมงแห่งหนึ่งซึ่งในตอนนั้นลูกสาวและก็ลูกเขยของเจ้าของร้านก็อยู่ด้วยพวกเขาพูดจาหวานล้อมให้พ่อกลับไปอยู่ด้วยแต่พ่อกลับบอกว่าตัวเองแข็งแรงและสามารถอยู่คนเดียวได้แต่เมื่อลูกสาวกับลูกเขยนั้นออกไปจากร้านเขาก็ไอออกมาพร้อมกับน้ำหูน้ำตาไหลและก็ได้แต่กินยาเข้าไปเรื่อยๆจนกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมหลังจากกินราเมงเสร็จยูจิก็บอกกับปุนปุนว่าเขามีธุระและก็อยากให้ปุนปุนกลับไปก่อนแต่ว่าปุนปุนก็มีข้อต่อรองว่าถ้าเป็นแบบนั้นเขาจะต้องมีค่าขนมให้และก็ได้ถามไปว่าพ่อจะกลับมาเมื่อไหร่ยูจิก็เลยบอกไปว่าเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันและจากนั้นยูจิก็ตัดบทด้วยการให้เงินกับเขาซึ่งเมื่อเป็นแบบนั้นเขาก็ยอมทำตามอย่างง่ายดายจากนั้นยูจิก็ไปยืนอยู่บนสะพานพร้อมกับบ่นว่าจริงๆแล้วพระเจ้าสร้างมนุษย์หรือว่ามนุษย์สร้างพระเจ้ากันแน่เพราะว่าสำหรับเขาแล้วอย่างไรมันก็เหมือนกันแต่ก่อนจะได้บ่นอะไรไปมากกว่านั้นก็มีเสียงของผู้หญิงบอกว่าเธอเองก็เข้าใจเรื่องดีๆตอนที่ห้าเมื่อวันอาทิตย์มาถึงปุนปุนและก็เพื่อนอีกสี่คนก็ไปที่บ้านของชิมิตามที่ตกลงกันไว้แต่เมื่อไปถึงชิมิกลับบอกว่าวันนี้คงดูหนังโป๊ไม่ได้แล้วเพราะว่าเครื่องเล่นวิดีโอมันเสียแล้วแม่ของเขาก็กำลังจะกลับมาอีกอย่างเขาก็ปวดท้องตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเมื่อได้รับการปฏิเสธทั้งห้าคนก็ไปที่สนามเด็กเล่นพลางปรึกษาว่าชิมิอาจจะโกหกพวกเขาเพราะบางทีชิมิอาจจะไม่มีเครื่องเล่นวิดีโอตั้งแต่แรกด้วยซ้ำแต่ฮารุมิก็ค้านขึ้นมาว่าการโดนตัดสินแบบนั้นชิมิอาจจะดูน่าสงสารเซกิก็เลยพูดว่าเมื่อก่อนชิมิเองก็เป็นแบบนี้มันบอกว่าตัวเองน่ะทำได้ดีแต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้เมื่อเห็นว่าวันนี้ไม่ได้เป็นไปตามแผนก็เลยชวนให้ออกไปตามหาหนังสือโป๊แต่เซกิกลับบอกว่าถ้าชิมิเป็นแบบนี้พวกเขาควรเลิกคบซะจากนั้นก็ถุยน้ำลายออกมาและก็หันไปบอกให้ปุนปุนทำด้วยเมื่อถูกทั้งสี่คนจับตามองปุนปุนก็เลยตัดสินใจถุยน้ำลายออกมากลุ่มของปุนปุนช่วยกันตามหาหนังสือโป๊จนได้มาหนึ่งเล่มโดยในระหว่างที่พวกเขากำลังดูภาพอยู่นั้นเพื่อนผู้หญิงร่วมห้องอีกสี่คนก็เดินเข้ามาทักซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีไอโกะอยู่ด้วยพวกปุนปุนก็เลยซ่อนหนังสือเอาไว้พร้อมกับบอกว่าพวกเขากำลังวางแผนไปเที่ยวช่วงหน้าร้อนกันอยู่จากนั้นก็หันไปขอเสียงสนับสนุนจากปุนปุนแต่ว่าเขากลับไม่ยอมตอบไอโกะได้ฟังอย่างนั้นก็บอกไปว่าเธอเองก็อยากไปเที่ยวเหมือนกันแต่เพื่อนของเธอคนหนึ่งกลับบอกว่าเด็กผู้ชายเชื่อถือไม่ได้ดังนั้นควรเลิกสนใจและก็รีบไปดูละครกันดีกว่าจากนั้นพวกเธอก็เดินออกไปแต่ว่าไอโกะก็ยังคงหันกลับมาพร้อมกับถามว่าปุนปุนไม่ได้โกหกใช่ไหมแต่ว่าเขาก็ไม่กล้าตอบทำได้แต่เงียบอยู่แบบนั้นไอโกะก็เลยเดินจากไปตกเย็นเขาก็กลับมาถึงบ้านและก็ได้กินอาหารพร้อมกับยูจิจากนั้นเขาก็เข้าไปนอนในห้องโดยระหว่างที่กำลังนอนอยู่บนเตียงเขาก็คิดถึงภาพหนังสือโป๊เล่มนั้นพร้อมกับใบหน้าของไอโกะเมื่อเป็นอย่างนั้นเขาก็เลยใช้ผ้าคลุมโปงเอาไว้ และสุดท้ายเขาก็ปลดปล่อยน้ำหล่อลื่นออกมาตอนที่หกเมื่อเขาเห็นน้ำที่อยู่บนเตียงก็เลยรีบเช็ดมันอย่างรวดเร็วเขาคิดว่ามันคือสมองที่ไหลออกมาจากกระเจียวเขาก็เลยถามกับน้ายูจิว่าถ้าสมองละลายคนเราจะตายได้ไหมยูจิก็เลยบอกว่าเขาไม่รู้จักกับโรคแบบนั้นมาก่อนแต่ว่าก็คงตายได้ปุนปุนก็เลยรีบรวบรวมความกล้าและก็ถามไปว่ายูจิเคยสมองละลายและก็พุ่งออกมาจากที่แปลกๆบ้างไหมพอเขาได้ฟังคำถามแบบนั้นก็หัวเราะออกมาและก็เข้าใจถึงสิ่งที่ปุนปุนพูดพร้อมกับบอกปุนปุนว่าถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ไม่ตายหรอกเพราะบนโลกใบนี้มีเรื่องราวมากมายที่ปุนปุนยังไม่รู้เขาก็เลยเลือกหนังสือให้กับปุนปุนไปอ่านและก็ศึกษาเองท้ายที่สุดแล้วปุนปุนก็ได้สารานุกรมแพทย์ประจำบ้านมาหนึ่งเล่มแต่เขาก็ไม่เข้าใจศัพท์แพทย์ยากๆก็เลยเปิดผ่านๆไปและก็ทำได้แต่มองแต่รูปและเมื่อเขามองเห็นอวัยวะเพศของผู้หญิงเขากลับมองว่ามันคือปีศาจที่จะฆ่ามนุษย์ให้หมดและเขาก็รู้สึกกังวลขึ้นมาพอได้ฟังเรื่องที่ไอโกะพูดในครั้งนั้นพร้อมกับเรื่องที่พ่อของเขาได้บอกให้หาความฝันที่ยิ่งใหญ่เขาก็เลยเลือกจะออกไปนอกระเบียงและก็ใช้กล้องโทรทัศน์ส่องดูดาวและเขาก็ได้เห็นว่าดาวมันขยับได้เขาก็เลยรีบวิ่งลงมาตามยูจิขึ้นมาพร้อมกับเล่าเรื่องที่ดาวมันขยับได้ฟังแต่เมื่อยูจิไปส่องดูก็ไม่เห็นอะไรเลยก็เลยคาดเดาว่าอาจจะเป็นดาวเทียมแต่ปุนปุนเนี่ยก็ยังคงยืนยันไปว่ามันคือดาวที่เพิ่งค้นพบยูจิก็เลยบอกไปว่าถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็ก็ถือเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่และถ้าเป็นดาวจริงๆแล้วก็คงจะต้องตั้งชื่อว่าดาวปุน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 รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาเพราะอาจจะได้รับรางวัลโนเบลซึ่งเขาจะเอาเงินรางวัลที่ได้ไปปลูกบ้านที่ดาวปุนปุนแล้วก็ย้ายไปอยู่นั่นกับไอโกะและถ้ามีเงินเหลือก็จะซื้อบ้านให้กับพ่อแม่ด้วยปุนปุนคิดเรื่องนี้จนนอนไม่หลับทั้งก็ยังคิดว่าต้องรีบนำเรื่องนี้ไปบอกกับไอโกะและกับพ่อแล้วทุกคนจะต้องชื่นชมว่าเขาสุดยอดเช้าวันต่อมาเขาก็ไปเรียนตามปกติแต่ทุกครั้งที่ไอโกะหันมาทางเขาเขาก็มักจะหลบหน้าเธอเพราะว่าเขาไม่กล้าเล่าเรื่องดาวให้กับไอโกะฟังเมื่อถึงเวลาพักฮารุมิเพื่อนร่วมกลุ่มปุนปุนก็ได้รับจดหมายจากเด็กหญิงคนหนึ่งตอนที่เจ็ดในระหว่างที่ทุกคนกำลังวิ่งรอบสนามในคาบวิชาพละฮารุมิก็เอาแต่เหม่อลอยและก็ไม่ตั้งใจจนถูกโมริตักเตือนหลายครั้งซึ่งในระหว่างนั้นเพื่อนร่วมกลุ่มของปุนปุนก็คิดว่าจดหมายที่เขาได้ก็คือจดหมายสารภาพรักเพราะว่าทั้งฮารุมิและเด็กสาวคนนั้นก็ชอบกันมานานแล้วนั่นทำให้ปุนปุนรู้สึกว่าคนที่ชอบกันและก็คบหากันเป็นแนวคิดที่แปลกใหม่แต่ปุนปุนก็ยังคงเกิดคำถามขึ้นในใจว่าการคบกันมันคืออะไรกันแน่ความคิดของเขาตีกันไปหมดและสุดท้ายเขาก็สลบไปซึ่งในตอนที่อยู่ห้องพยาบาลปุนปุนก็ยังคงเก็บเอาเรื่องนี้ไปคิดพร้อมกับถามตัวเองว่าไอโกะจะคิดยังไงกับเขากันแน่และก็ในตอนนั้นก็มีคนเดินเข้ามาในห้องพยาบาลโดยสาเหตุน่าจะเป็นอาการจากการหกล้มและก็มีแผลถลอกที่หัวเข่าหลังจากทำแผลครูก็ออกไปข้างนอกผู้มาใหม่ก็ขึ้นไปบนเตียงที่ปุนปุนนอนอยู่ซึ่งเธอคนนั้นก็คือไอโกะโดยที่เธอได้บอกกับเขาว่าเธอตั้งใจหกล้มเพื่อจะมาที่นี่เพราะที่ผ่านมาปุนปุนเอาแต่หลบหน้าเธอมาตลอดปุนปุนเอาแต่ส่ายหน้าปฏิเสธเธอก็เลยยิ้มแล้วก็บอกเขาว่าเธอจะเชื่อคำพูดของเขานั่นก็เพราะว่าเขาเคยบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาจะปกป้องเธอเสมอ ซึ่งนั่นก็แปลว่าเขาชอบเธอและเธอเองก็ชอบเขาเหมือนกันปุนปุนเหมือนกับสติหลุดไปชั่วขณะไอโกะก็เลยเล่าต่อว่าเธออยากไปที่ไหนสักแห่งที่ไกลผู้คนและก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอแค่มีเขาอยู่ด้วยก็พอและก็ถามปุนปุนว่าเขาก็อยากให้เธอมีความสุขตลอดไปใช่ไหมปุนปุนเงียบไปสักพักก่อนจะตัดสินใจพยักหน้ากลับมาเมื่อได้รับคำตอบไอโกะก็กระโดดลงมาจากเตียงพร้อมกับบอกว่าเธอโกหกเธอจะไม่ยกโทษให้เขาเด็ดขาดเขาไม่รู้ว่าคำว่าตลอดไปที่ไอโกะหมายถึงน่ะมันนานแค่ไหนเขาก็เลยทำได้เพียงแค่อ้ำอึ้งและก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายความรู้สึกนั้นออกมาเป็นคำพูดยังไงแต่เขาสามารถสรุปสั้นๆได้ว่ากลัวเมื่อถึงเวลาเลิกเรียนปุนปุนแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งก็วิ่งตามฮารุมิไปโดยเพื่อนคนนั้นได้ถามกับฮารุมิว่าได้จูบกับโซโนดะหรือยังแต่เขากลับหันมาด้วยหน้าตาที่บวมช้ำพร้อมกับบอกว่าเขาโดนบอกเลิกไปแล้วเพราะว่าอายที่คนรู้ไปทั่วโรงเรียนเขาก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่สนใจผู้หญิงคนไหนอีกและชาตินี้คงจะดูแค่หนังโป๊เท่านั้นจากนั้นทั้งสามคนก็เดินกลับและก็ได้เจอเข้ากับวิดีโอโป๊แผ่นหนึ่งตอนที่แปดเช้าวันหนึ่งยูจิแนะนำทนายที่มีชื่อว่ายูงามิให้กับปุนปุนได้รู้จักซึ่งหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ออกไปข้างนอกเพราะมีธุระสำคัญต้องคุยกันเมื่อน้าของเขาออกไปจากบ้านเพื่อนของเขาก็มาที่บ้านพร้อมกับวิดีโอโป๊ที่เจออยู่บนถนนพวกเขาเปิดดูมันอย่างใจจดใจจ่อแต่ก่อนจะถึงจุดสำคัญภาพของวิดีโอก็เบลอและก็กลับมาพร้อมกับใบหน้าของผู้ชายคนหนึ่งโดยได้บอกว่าห้ามกดเดินหน้าวิดีโอและก็ช่วยฟังสิ่งที่เขาจะพูดเขาบอกว่าเขาเป็นคนฆ่าครอบครัวด้วยมือของเขาเองนั่นก็เพราะว่าคนในครอบครัวไม่มีใครมีความสุขเลยจริงๆสักคนเขาทนดูภาพแบบนั้นต่อไปไม่ไหวก็เลยตัดสินใจฆ่าทุกคนเพราะเขาคิดว่าการฆ่าน่ะมันคือการปลดปล่อยดวงวิญญาณและที่ทำไปก็เพราะว่าเขารักครอบครัวแต่เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมทุกคืนในความฝันพ่อของเขาจะมายืนมองหน้าเขาด้วยใบหน้าที่โศกเศร้าเขาก็เลยทำได้แค่ถามตัวเองว่าเขาทำพลาดไปงั้นเหรอและเพราะไม่เข้าใจความรู้สึกแบบนี้เขาก็เลยแสดงมันออกมาด้วยการเต้นหลังจากเต้นไม่นานเขาก็หยุดและก็บอกอีกว่าเขาอยากบอกเรื่องนี้กับโลกได้รับรู้และก็อยากถามว่าความสุขจริงๆน่ะมันคืออะไรและหลังจากนั้นเขาก็ได้บอกที่ที่เขาซ่อนศพทั้งสามคนไว้พร้อมกับเงินอีกจำนวนหนึ่งเพื่อจะหาคนที่กล้าพอจะไปที่นั่นและก็นำร่างของสามคนออกมาพร้อมกับเล่าให้กับสื่อมวลชนได้ฟังและจากนั้นภาพวิดีโอก็เปิดขึ้นมาอีกครั้งและภาพก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมเซกิมองว่าเรื่องนี้มันคือการกลั่นแกล้งที่น่าโมโหที่สุดเขาก็เลยบอกว่าจะไปต่อยชิมิแก้เซ็งเพื่อนคนอื่นก็เลยตกลงกันว่าจะกลับบ้านเหมือนกันในตอนนั้นปุนปุนก็ได้ยื่นวิดีโอให้กับเพื่อนๆแต่ก็ไม่มีใครรับไว้เขาก็เลยต้องเก็บมันไว้เองเมื่อถึงช่วงเย็นยูจิก็กลับมาที่บ้านพร้อมกับเช่าวิดีโอหนังมาจากร้านและก็ชวนเขามาดูด้วยกันแต่เพราะว่าวิดีโอโป๊ยังคงวางอยู่บนเครื่องเล่นวิดีโอปุนปุนเลยเต้นตามท่าของชายที่อยู่ในวิดีโอซึ่งยูจิเห็นแบบนั้นก็เต้นตามไปด้วยตอนที่เก้าปุนปุนกลับมาถึงบ้านและก็พบว่าน้ายูจิกำลังทำอาหารเย็นให้แต่ไม่นานจากนั้นเสียงออดหน้าประตูก็ดังขึ้นและเมื่อยูจิไปเปิดประตูก็เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งและก็เด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่มายืนอยู่หน้าบ้านโดยพวกเธอบอกว่าพวกเธอมาเสนอสินค้าให้และก็อ้างว่าเป็นของที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขและชีวิตจะดีขึ้นมากแต่ยูจิก็ไม่อยากฟังเรื่องพวกนั้นเพราะคิดว่าพวกเธอมาหาคนเข้าลัทธิเธอก็เลยเสนอน้ำที่ดีต่อร่างกายกับเขาแต่เมื่อได้ฟังราคาเขาก็บอกว่ามันแพงเธอก็เลยบอกอีกว่าสินค้าของเธอน่ะมีคุณภาพดีแถมก็ยังมีพระอาจารย์เจิมไว้ให้แล้ว เมื่อได้ฟังแบบนั้นยูจิก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่บ้าบอที่สุดเธอก็เลยยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้กับเขาพร้อมกับบอกว่ามันเป็นข้อมูลที่เก็บมาว่าคนที่ดื่มน้ำของพวกเธออย่างต่อเนื่องจะทำให้หายจากโรคร้ายได้ยูจิก็เลยบอกว่าให้เธอเลิกพูดจาหลอกลวงสักทีทางฝั่งของปุนปุนก็ยังคงคนแกงกะหรี่ในครัวอยู่และก็ในตอนนั้นปุนปุนก็คิดอะไรบางอย่างออกเขานึกถึงเรื่องที่พ่อเคยบอกว่าแกงกะหรี่ต้องกินแบบกลมกล่อมถ้าขูดแอปเปิลใส่ลงไปรสชาติก็จะละมุนซึ่งนั่นก็เป็นรสชาติที่พ่อเขาถูกใจมากเขาก็เลยรีบมองหาแอปเปิลพร้อมกับที่ขูดเขาก็เลยปีนขึ้นบนเก้าอี้เพื่อจะหยิบแอปเปิลแต่ว่าเขาก็พลาดทำเก้าอี้ล้มเพราะเอาแต่คิดว่าเมื่อไหร่พ่อเขาจะกลับมาพอมันผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วซึ่งน้ายูจิก็ได้บอกกับเขาว่าพ่อน่ะได้ไปทำงานต่างจังหวัดที่ไกลมากปุนปุนหยุดคิดเรื่องพ่อแล้วก็ออกไปหายูจิเพื่อถามหาที่ขูดแอปเปิลทางฝั่งของหน้าบ้านยูจิก็ยังคงทะเลาะกับผู้หญิงคนนั้นอยู่สุดท้ายผู้หญิงคนนั้นก็ถึงกับคุกเข่าแล้วก็อ้อนวอนต่อพระเจ้าที่เธอนับถือว่าให้ช่วยผู้ชายที่โง่เขลาคนนี้ด้วยพอยูจิได้ฟังอย่างนั้นก็บอกไปว่าช่างไม่รู้จักอายเลยขนาดลูกสาวยังใส่หมวกเพื่อจะปิดบังหน้าตัวเองด้วยความอายจากนั้นก็บอกกับสองแม่ลูกว่าพระเจ้าน่ะไม่มีอยู่จริงซึ่งตอนนั้นปุนปุนก็เดินมาได้ยินพอดีและก็เห็นว่าผู้หญิงที่สวมหมวกก็คือไอโกะตอนที่สิบหลังจากที่ปุนปุนปรากฏตัวต่อหน้าไอโกะเธอก็รีบวิ่งหนีเขาทันทีซึ่งเขาก็วิ่งตามเธอไปด้วยโดยระหว่างทางก็มีคำถามเกิดขึ้นกับตัวเองว่าจะไล่ตามไปทำไมแต่ว่าถึงอย่างนั้นเขาก็ยังคงวิ่งต่อไปหลังจากที่วิ่งออกไปไม่นานไอโกะก็วิ่งชนกับจักรยานที่ชายคนหนึ่งขับมาผู้ชายคนนั้นพยายามจะบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนผิดในเรื่องนี้ไอโกะเป็นคนวิ่งมาชนเขาเองแต่ว่าเธอก็ไม่สนใจและก็หันไปทางปุนปุนพร้อมกับถามว่าทำไมต้องโกหกว่าบ้านไม่ได้อยู่ทางนี้แต่ว่าเขาก็ไม่ตอบเธอก็เลยทำได้แต่เงียบไปไอโกะร้องไห้พร้อมกับบอกว่าเธอไม่อยากให้ใครเห็นเธอเป็นคนประหลาดและก็มีครอบครัวที่ไม่ปกติทั้งที่อุตส่าห์ย้ายโรงเรียนแล้วก็คิดว่าจะได้เป็นเพื่อนกับทุกคนแล้วแต่สุดท้ายปุนปุนก็คงเอาเรื่องนี้ไปบอกกับเพื่อนอย่างแน่นอนปุนปุนก็เลยส่ายหน้าปฏิเสธทันทีแต่เธอก็บอกว่าเธอจะไม่เชื่อคำพูดเขาอีกแล้วว่าแล้วเธอก็ถอดเสื้อที่มีรูปพระเจ้าที่นับถือออกพร้อมกับบอกว่าเธอจะไม่เชื่อของแบบนี้อีกแล้วจากนั้นเธอก็เดินจากไปปุนปุนกับชายคนนั้นก็เลยเดินตามเธอไปด้วยโดยระหว่างทางที่เดินเธอก็ได้บ่นออกมาว่าเธออยากไปที่ที่ไม่มีใครรู้จักอยากไปบ้านของคุณลุงที่คางโงชิมะเพราะว่าคุณลุงเป็นหมอและก็ไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าแต่มันก็ไกลเกินไปปุนปุนที่ตามมาได้ฟังอย่างนั้นก็บอกไอโกะว่าถ้าเขาได้รางวัลโนเบลเขาจะพาเธอย้ายไปอยู่ที่ดาวปุนปุนด้วยกันไอโกะก็เลยหันมามองเขาพร้อมกับถามว่าเขาบ้าหรือเปล่าซึ่งเมื่อเขาได้ฟังอย่างนั้นเขาก็คิดว่าเขาคงจะบ้าแต่เขาก็วิ่งไปกอดเธอพร้อมกับถามว่าคางโงชิมะน่ะอยู่แถวไหนไอโกะไม่ได้ตอบคำถามนั้นเพียงแต่ถามกลับไปว่าเขาจะไปกับเธอใช่ไหมและเขาก็พยักหน้าทันทีไอโกะร้องไห้พร้อมกับบอกเขาว่าถ้าหากเขาผิดสัญญาและก็ทรยศเธอคราวนี้เธอจะฆ่าเขาซะสุดท้ายเขาก็ให้สัญญากับเธอว่าหลังจากจบเทอมหนึ่งแล้วเขาจะไปคางโงชิมะกับเธอตอนที่สิบเอ็ดปุนปุนได้ถามเรื่องที่สงสัยเกี่ยวกับการเดินทางไปที่คางโงชิมะจากยูจิทำให้เขารู้ว่าการจะไปที่เมืองแห่งนั้น จะต้องใช้เงินมากมายเขาก็เลยได้รู้จักกับความรู้สึกสิ้นหวังเป็นครั้งแรกทางด้านของเซกิกำลังบอกให้พ่อของเขาเนี่ยกลับไปทำงานแต่คนที่เป็นพ่อกลับบอกว่ายังมีเงินเก็บอยู่และถามกลับมาว่าถือไม้เบสบอลทำไมเซกิก็เลยบอกว่ากำลังคิดอยู่ว่าถ้าใช้มันฟาดลงที่กลางกระบาลคนแก่ขี้เมาไร้จิตสำนึกผลมันจะออกมาเป็นยังไงคนเป็นพ่อก็เลยบอกว่าชีวิตของเขาก็จะพังจนไม่มีชิ้นดีสุดท้ายเซกิก็เลยบอกให้พ่อไปเปิดร้านชิมิกำลังวาดรูปเทพอึของเขาอยู่และตอนนั้นเองแม่ของเขาก็เปิดประตูเข้ามาพร้อมกับบอกให้เขาเนี่ยไปซื้อของให้ซึ่งในตอนที่เขากำลังเดินไปซื้อของเขาก็ได้เห็นยานอวกาศของเทพอึลอยเข้ามาใกล้เขาก็เลยรีบวิ่งไปยังสนามเด็กเล่นเพื่อที่จะพบกับเทพอึหลังจากที่พูดคุยกันเสร็จเทพอึก็บอกกับเขาว่าจะให้สติปัญญาและก็พลังกับเขาและถ้าเขาใช้มันอย่างถูกต้องก็จะสามารถทำอะไรก็ได้ชิมิหลับตาลงเพื่อรับพลังที่เทพอึมอบให้และตอนนั้นเองเซกิก็ถามขึ้นมาว่ากำลังทำอะไรอยู่ชิมิลืมตาขึ้นแล้วก็บอกไปว่าเทพอึให้พลังที่สามารถทำอะไรก็ได้กับเขาเมื่อเซกิได้ฟังแบบนั้นก็ตบหน้าชิมิไปหนึ่งทีพร้อมกับบอกว่าเรื่องแบบนั้นน่ะไม่มีจริงหรอกจากนั้นก็ได้ขอยืมเงินจากกระเป๋าของชิมิซึ่งชิมิเองก็ไม่ขัดขวางเลยสักนิดและก็ในตอนนั้นปุนปุนก็เดินเข้ามาฮารุมิและโคมะกำลังนั่งรอเขาอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งโดยระหว่างนั้นฮารุมิก็ได้บอกกับโคมะว่าเขายังคงคาใจเรื่องวิดีโอที่ดูตอนที่อยู่ที่บ้านของปุนปุนก็เลยชวนกันไปที่โรงงานแห่งนั้นแต่ก็ติดตรงที่ว่าพวกเขาไม่รู้ว่าโรงงานอยู่ที่ไหนแล้วตอนนั้นเซกิก็พูดว่าเขารู้และก็สามารถพาไปได้และก็ในตอนนั้นในหัวของปุนปุนก็เหมือนกับมีเส้นเชื่อมโยงจุดต่างๆเข้าด้วยกันนั่นทำให้เขาเห็นด้วยเรื่องที่จะไปตามหาโรงงานแห่งนั้นเพื่อจะให้ได้เงินหนึ่งล้านเยนมาเซกิเห็นอย่างนั้นก็เลยบอกให้ทุกคนตามเข้าไปและได้บอกว่าการจะได้เงินหนึ่งล้านเยนมามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นตอนที่สิบสองปุนปุนและก็เพื่อนอีกสี่คนไปนั่งรอรถเมล์เพื่อจะไปยังโรงงานโดยปุนปุนได้ฝากความหวังทั้งหมดไว้กับโรงงานนั่นเพราะว่าถ้าเจอเงินที่ซ่อนอยู่ในโรงงานนั่นเขาจะได้ไม่โดนไอโกะฆ่าในระหว่างที่นั่งรอรถเมล์พวกกลุ่มผู้หญิงก็เดินเข้ามาและหนึ่งในนั้นก็มีไอโกะอยู่ด้วยทั้งสองฝ่ายทะเลาะกันอยู่เล็กน้อยก่อนจะแยกย้ายกันไปแต่ไอโกะก็ตัดสินใจแยกจากกลุ่มเด็กผู้หญิงเพื่อจะมาเข้าร่วมการทดสอบความกล้ากับพวกปุนปุนจากนั้นทั้งหกคนก็นั่งรถเมล์ออกไปซึ่งไม่นานนักพวกเขาก็มาถึงจุดหมายแต่ก่อนจะเข้าไปถึงตัวโรงงานพวกเขาต้องออกเดินเท้ากันอยู่สักพักโดยระหว่างทางฮารุมิก็ได้ถามเซกิว่าทำไมถึงรู้ที่ตั้งของโรงงานที่อยู่ไกลขนาดนี้เซกิก็หยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบพร้อมกับบอกว่าสมัยก่อนเขาเคยมาเล่นแถวนี้คนเดียวเพราะบ้านของเขาเคยขายข้าวกล่องให้กับโรงงานนี้เวลาเสาร์อาทิตย์พ่อก็จะพาเข้ามาช่วยงานประจำแต่พอโรงงานปิดตัวลงร้านของเขาก็เลยแย่ไปด้วยเขาไม่สนใจว่าในโรงงานจะมีเงินหรือไม่เขาแค่อยากพิสูจน์ความจริงเท่านั้นเพราะเขาเกลียดคนโกหกที่สุดหลังจากใช้เวลาเดินอยู่ไม่นานพวกเขาก็มาถึงโรงงานในที่สุดแต่ประตูโรงงานกลับถูกล็อกกุญแจไว้พวกเขาเลยตัดสินใจปีนกำแพงข้ามไปจากนั้นก็เดินสำรวจบริเวณโรงงานแล้วก็ได้พบว่ามีหยดเลือดตกอยู่บนพื้นซึ่งฮารุมิก็ได้บอกให้ทุกคนเงียบเสียงไว้เพราะเหมือนกับมีอะไรบางอย่างแปลกๆดังขึ้นมาและในตอนนั้นปุนปุนก็ตระหนักได้ว่าการมาที่นี่จะต้องกลายเป็นเรื่องใหญ่อย่างแน่นอนก่อนที่ทุกคนจะมายืนรวมตัวกันอยู่บริเวณประตูที่ถูกเปิดไว้และก็เฝ้ารอว่าจะมีอะไรเดินออกมาและเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงและเพื่อนๆนะฮะมีความคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยและถ้าหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใน เล่มต่อไปครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอยสองกลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกสนุกโหดสยองขวัญ ดิบเถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง